สวัสดีค่ะ ต้มยำทำครัวมาแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำแกงอ่อมกระดูกหมูนะคะ ค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราเข้าครัวกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะผัดพริกแกงก่อนนะคะ สำหรับพริกแกงของเราก็จะมีพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ แล้วเราก็จะโขลกให้แหลกรวมกันนะคะ เราจะผัดด้วยไฟอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวพริกเราจะไหม้ก่อน เราจะผัดให้หอมเลยนะคะ ใส่กระดูกหมูค่ะ แล้วผัดกระดูกหมูกับพริกแกงของเรานะคะ ผัดไปเลยค่ะ ผัดจนกว่ากระดูกหมูของเราจะรัดตัวนะคะ ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดจนกว่าสีกระดูกหมูของเราเปลี่ยนเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปผัดด้วยค่ะ น้ำปลาร้านี้ปรุงสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ตั้งหม้อไว้ให้น้ำเดือดนะคะ แล้วเราก็จะปิดฝาค่ะ ทิ้งไว้ สามสิบ นาทีค่ะ เปิดฝาหม้อแล้วก็เช็คดูนะคะว่ากระดูกของเราเปื่อยหรือยัง เวลาทานจะได้ไม่สู้ฟัน ค่ะ ตัวกระดูกหมูของเราก็เปื่อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ผักกาดกวางตุ้งลงไปค่ะ กดให้ผักกาดกวางตุ้งของเราสลดความร้อนนะคะ ผักกวางตุ้งสลดความร้อนได้ที่แล้ว หลังจากนั้นเราใส่ผักชีฝรั่งค่ะ เราจะกดให้ผักชีฝรั่งของเราสลดความร้อนนะคะ ทุกอย่างสุกแล้ว ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราปิดไฟเตาได้เลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้แกงอ่อมกระดูกหมู ใส่ผักกาดกวางตุ้งแล้วนะคะ ชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป แกงอ่อมกระดูกหมูใส่ผักกาดกวางตุ้งของเรา พร้อมตั้งโต๊ะแล้วค่ะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ